ราะแต่สระของมันจะมีแต่5ตัวตัวนี้ก็อีสระอีทเอไปสระอีสระอีก็จะเป็นอนี้อ่ออีสระอีมสระอวอเป็นอย่างที่อ่านวอช่องนีออกวอตัวเดียวนี่ตัวเอกับตัวทีจะออกสระออ ละนะอดเนาะเอาตัววอมาใส้จะเป็นวอออ่านะวอดเนาะวอดแล้วยังจะมีคำตัวอื่นอีกตัวอย่างว่า activity ต,ต,ตัวอยา่างทช่เนาะ activity สละ t ัวสี activity ครับ มาในส่วนตัวนี้จะออกสระ x x ไม่ออกสระ x สระ x อันนี้เป็นสระ x สระ x อันนี้จะเป็น2ตัวนี้จะออก d 3 2ตัวจอก d ตัตจอเอ t x เอาเออน x o f of x x ะ x x x activity ่ x activity าอว activity activity ที่เนี้ยละทีชนะทีจะทึ่งกว่า x tivity x tivity นะจะง่ายกว่าเนาะการเขียนอ่าการเขียนภา,านษาอังกฤษเมื่อเขาอ่านบะไรเขาจีจะอ่านเมื่อเขาบูร,รูษผสมกับคนเถอะเมื่อเขาบูรูษผสมกับสระแล้วกับพยัญชนะเขาจะอ่านภาษาอังกฤษบะไรเลย มันจะคล้ายๆคือกับภาษาลาวเนอะมันจะบอแตกต่างอย่างเลยมันจะอ่านง่ายกว่าภาษาลาวไปอีกเพราะว่ามันมีมวมาเอกไมโทอย่างเด็กเนาะ